เชื่อผม ว่าการปฏิวัติรัฐประหารผมเปิดอีกครั้งเปิดใจอีกครั้งว่าไม่มีใครสั่งผมได้เพราะชีวิตผม เข้าใจอย่างหัวหน้าเนี่ยมันชีวิตมันรับผิดชอบตัดสินใจเอง ไม่มีใครสั่งเหมือนกับใครเขาสั่งให้ผมไปตายสั่งให้ผมไปตายคุณไปไหมล่ะ ทหารเนี่ยเขาสั่งได้คือทหารสั่งลูกน้องเนี่ยไปเพราะผมต้องเป็นตัวอย่างเขาในการเข้าทำการสู้รบมันใช้การรบอย่างเดียว แต่ถ้าจะสั่งให้ไปตายไปติดคุกผมไม่ทำ ผมทำของผมเอง เพราะผมเห็นว่าประเทศชาติและประชาชนนั้นมันมีอันตรายอย่างร้ายแรงอยู่ผมถึงตัดสินใจทำของผมคนเดียว นะผมไม่ได้พูดเท็จเลยผมต่อหน้าพวกเราเนี่ยผมแต่จะคนเดียวไม่มีใครรู้ครอบครัวผมก็ไม่รู้เข้าใจไหม ทุกคนก็เดาไปเดามาเดาไปผมก็ ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นวันนั้นเนี่ยคือตัวผม ผมว่ามันก็ไปไม่ได้อีกแล้วแต่ผมถามว่า ถ้ามันปล่อยวันนั้นไปแล้วมันจะมีวันนี้ไหมบ้านเมืองอาจจะล่มสลายไปแล้วก็ได้นะถ้ามองในแง่ร้ายนะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าบ้านเมืองมันจะไปกันยังไงอะนะมันก็จะมีรัฐบาลยังอยู่ใช่ไหมมีทหารตำรวจดูแลความปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็มีม็อบใช้อาวุธไปมายิงใส่กันก็แก้ปัญหาไม่ได้นี่หนึ่งนะ ก็ตายเจ็บไปทุกวัน การค้าการทุนทำไม่ได้นะอีกหน่อยเขาก็อพยพหนีไปหมดนะ การจราจรไปไหนไม่ได้นั่นแหละคือปัญหาแรกความมีเสถียรภาพความมั่นคงความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของไทยและต่างประเทศในประเทศไทย ประการที่สองก็คือว่า รัฐบาลที่ไม่มีอำนาจเต็มเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ อนุมัติเงินงบประมาณมากๆอะไรนี้ไม่ได้เลยเห็นไหมจ่ายอะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้นจะเบิกเงินจะกู้เงินไม่ได้เลย งบประมาณปี58ใช้ไปได้เพียงแค่ เท่าไหร่ประมาณ 50% มั้งอีก50เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วเวลาก็เหลืออยู่แค่นั้นแหละมันจะจบปีงบประมาณ57ประมาณเดือนกันยาใช่ไหมล่ะพฤษภาหรือกี่เดือนล่ะระหว่างนั้นนอกจากจะต้องเอางบประมาณมาใช้จ่ายเพื่อจะ เขาเรียกอะไรขับเคลื่อนแผนงานโครงการที่มันค้างอยู่เพราะมันค้างปีนั้นมันก็ต้องมาสมทบปีนี้มันไม่ทันอ่ะเราก็ทำจนใช้ได้ ผูกพันงบประมาณได้แล้วก็ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี58มันมีกฎหมายอยู่ แล้วผมถามว่าถ้าทุกอย่างยังเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วผมก็เสียออกมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นใครจะทำอ่ะ ใครจะดูแลล่ะ ในเมื่อกฎหมายมันเขียนไว้ล็อกทุกอย่างหมดอยู่แล้วรัฐธรรมนูญก็เขียน กฎหมายอะไรก็เขียนกฎการอะไรเขาเรียกอะไรระเบียบการใช้จ่ายเงินทองประเทศก็มีหมดแล้วใครจะปลดล็อกได้ นะมันก็มีกฎหมายศึกอย่างเดียวนั่นเองที่ปลดล็อกได้ผมก็เอาตัวเข้ามาเสี่ยงตรงนั้น ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของผมเลย นะผมควรจะเกษียณอายุไปด้วยความสบายใจของผมไปแล้วแล้วก็มอบ ภาระความชอบให้กับคนหลังเขาทำไป มันได้ไหมเล่า เหตุการณ์มันรอได้ไหม นั่นแหละผมต้องตัดสินใจเพราะนั้นอย่าไปโทษคนโน้นคนนี้ การอะไรก็ตามที่เป็นความเป็นความตายเนี่ยมันไม่ได้สั่งกันไม่ได้นะ